One enemy remaining.
โอ้ยเกินไปที่จับสู้ๆอะ นี่ เฮ้ย
กูน่าจะเอาเลน่าก่อน
Last player standing.
เอา
เอา
One enemy remaining.
เฮ้ย
เออ
นี่
back site อะผมมา
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่ะโอ้ย
อุ้ย ระวังระวังเอ้ยเจ็ดเจ็ด
โอ้ยลูกซองโอเค ฮิวหน่อยดิ
ไหนจะฮิวเลยวะ
<laughs>
เฮ้ยสวยเลยตายไม่มีใครอ้อมนั่นแหละมั้ง เราเมียนลงไปแล้วยิบไหน
โอ้ย โอ้มันดันว่ะ
One enemy remaining.
เอออะไรล่ะ
เออสวย
เฮ้ยเฮ้ย
สักหน่อยหรือเปล่าล่ะ อ่ะโอเค
อืม ไม่เป็นอย่างเยอะบอกแค่นี้แหละ
One enemy remaining.
โอ้ยเฮ้ยไม่เข้าหัว เอ้าไม่เข้าหัวได้ไงวะ
บนบนหลัง
One enemy remaining. Last player standing.
เอา
โอ้ย ดักซ้อนดักไอ้เหี้ย
Spike down B. A.
โอ้ย
เฮ้ย